ครับสวัสดีครับนะครับวันนี้เองนะครับก็จะพาไปดู พิธีจัดงานศพตามประเพณีคนเมืองพื้นเอ่อพื้น เมืองนะฮะทางเหนือล้านนาของเฮานะครับ ชีวิตคนเฮาเกิดมาย่อมหนีบ่พ้นคำว่าเกิดแก่เจ็บตาย ตอนมีชีวิตอยู่คนเฮาอาจจะใช้ชีวิตที่บ่เหมือนกันนะครับ วันนี้คุณปู่ใจดีจะพาไปดูพิธีจัดงานศพ และพิธีตัดสายผัวสายเมียตามประเพณีคนเมืองนะครับ ล้านนาเฮาได้ปฏิบัติกันมานะแต่ละพื้นที่อาจจะมีประเพณีขนบธรรมเนียม ธรรมเนียมตี หรือว่าจารีตฮีตฮ้อยอาจจะบ่เหมือนกันทุกพื้นที่ไปนะครับ บางพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่นั้นๆนะครับวันนี้เองจะพาไปดูพิธีจัดงานศพหรือว่างานศพงานขาวดำในพื้นที่ของกระผมซึ่งเป็นญาติของผมเองนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปน้อยนะครับเนาะก็ขอ ไปดูกันเลยครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันฌาปนกิจเลยครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ประเวศนะครับเรียนเชิญครับ กับท่านที่สามเรียนเชิญคุณครูรายุทธ พวงพ่วงนะครับ ครับท่านสุดท้ายนะครับเรียนเชิญคุณครูชนาการตุ้ยสืบนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรธันติเตสังอุปสมโม
ทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ ครับต่อไปก็เชิญหลวงไหลนะครับมาประเคน อาวครับพร้อมสายสิญจน์ที่โยง
ก่อนที่ได้รับพรจาก ผู้นำต่างๆบัดเดี๋ยวนี้ ก็ได้ มรณา ได้ลาลับจากลูกจากหลานไปยังไม่มีวันกลับก็ได้ ทำบุญอุทิศหาทำอย่างดีที่สุดนะครับเนาะขอฝากคติคำไว้น้อยหนึ่งนะครับว่า แม่นว่าดวงจิตวิญญาณกายของพ่อจะดับสลจะดับสูญไปนะครับเนาะจากนี้ไป กายของพ่อกำชัยชัยวงศ์สิงห์มาสามารถจะลุกขึ้นมาทำบุญต่อได้ละ สิ่งใดสิ่งที่ทำได้ก็คือลูกหลาน ญาติพี่น้อง ที่เราจะได้อุทิศไปหาไปหาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆได้บริโภคได้พัตตานุโมทนาเรียบร้อยแล้วก็ขอบุญกุศลนี้ทรงยูดวงจิตวิญญาณของพ่อกำชัยชัยวงศ์สิงห์ได้เข้าไปสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์นั่นคือมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้นี้โดยเถิดบัดเจ้าแต่นั้นบุญกุศลส่วนหนึ่งนั้นจงย้อนรอยถอยหลังมาเพื่อปกปักรักษาศรัทธาทั้งหลายได้ประกอบไปด้วยพรอันประเสริฐทั้งสี่ประการนั่นคืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติแม้ว่าศรัทธาทั้งหลายตั้งใจปรารถนาสิ่งไหนบ่เกินวิสัยในเมืองมนุษย์บ่ผิดในทำนองของธรรมก็ทั้งหลายจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จดังคำมักคำผาตุสัพพมังคลัง ลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สังขารา อนัตตาติ สังขารา ทุกขติ อาถา ทินทติ แก่ เจ็บ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำกรรมอันไม่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ต่อพ่อกำชัยไซวังสิงห์ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เจตนาก็ดี และหาเจตนา ไม่ก็ดี ขอดวงวิญญาณ ของพ่อกำชัยไซวังสิงห์ จงมีเมตตา กรุณา ของพ่อกำชัยไซวังสิงห์ ไปสู่สุคติ ในโลกหน้าด้วย อะหนึ่ง มีเรื่องพระสถานต่างๆขออนุญาตปราสาท เพื่อเตรียมการ ตามประเพณีของ
หัวไหล ไล่มาก็ได้ มันเป็นล้อ มันเป็นล้อ
อุทิศบุญกุศล ฌาปนกิจของพ่อกำชัยชัยวังสิงห์ในวันนี้ แล้ว
ไปนึกถึงไอ้ยังถูก ไอ้ยังผิด ไอ้ยังเป็นบุญกุศล ไอ้ยังเป็นบาปเป็นอกุศล ไอ้ยังเป็นเหตุแห่งความทุกข์ ไอ้ยังเป็นเหตุแห่งความสุข เมื่อท่านสาธุชนความโลภครอบงำมนุษย์ของเราฉะนั้นแล้ว ด้วยสุดท้ายทุกขฐานัง มีความหมายว่า
ยา กัปปายะทวเรวาจีทวเรมโนทวเรสันจิจาอะสันจิจาปานะเตนะวะ โพนโตเทวาสังฆายโยดูราเทพะกะนานาตั้งหลายมวลหมู่อันสถิตตั้งอยู่กู้ตั้งเทวดาหักษาขันธสันเทวดาหักษาไรนากรรมเขตวันนี้
อีกท่านหนึ่งครับเร็วขออีกท่านหนึ่งเร็ว
สาธุ เอาหูนั่นแต่ติโยเววาจันตุสัพพะโรโคนาสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีเทคายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเนจัง ปจามยิโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติโสโกวายาวัญญาปริเดวนานาตัง ธรรมนามาทายะเอวังเตทันติยาตยงอายัญจตาขินาดินนาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัม วัตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัม วัตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโสเตภวันตุเต
นี่เนอคือปอเจ้าไปอยู่สวรรค์วิมานคำบ่ต้องเป็นห่วงเป็นหามตั้งต้องสักบาท ลูกหลานจันเจ้าจะพอจะคอยบอกว่าหอเห็นเน้นดาวบอกว่าอะไรนะก็มาเขตบอกว่าเออแม่พันนี้เนอร์นำสกุลไซวังสิงห์นี่ ลูกหลานจันเจ้าจะพอจะคอยจะเลี้ยงจะดูเอาบ่ต้องเป็นห่วงเป็นหามแล้วตั้งแต่เมียกันมานี่ละสาธุสาธุวิปติปติปหาจัตตป ปฏิติติยตาปะทุกขวินาศยะปุริตังอาริยะเมตตโยโพธิสัตวกาขาทโยอาริยะพุทโธกัจจระสัมมาทิฏฐิเยว่าพุทเทปัสสนะธรรมเมปัสสนะสังเคปัสสนะพุทเทสักระวะธรรมเมสักระวะสังเคสักระวะอิโตตนะโตยัมปรปราอิมัสสมิงจักวาริโสยังมุนิวะละปัจจนังสาทโวมิสุนันตุธรรมสวนากาโรอาญาปทันตาธรรมสวนากาโรอาญาปทันตาธรรมสวนากาโรอาญาปทันตานี่แหละขออัญเชิญเทพบุตรเทวดาพญาอินทร์พระพรหมยมราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาเป็นสักขีพยานวันนี้พระญาวิสุวรรณใจผู้ข้ามาตั้งแต่หัวแต่เมียกันวันนี้เนี่ยขอให้ดวงจิตวิญญาณขอปอกกำไสเนิ่นนามสกุลห้าใส่ ใส่ก็ใส่วังสิงห์นะนี่คือพระเจ้าไปอยู่สวรรค์วิมานคำปุณน้ำต้องเป็นห่วงปนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอิสวะสุนี่แหละผู้ข้าจักได้มาเพียวมาถางในวันนี้คือดวงจิตวิญญาณของปอกกำไสเนิ่มเริ่มผลไฟหวังเสียงนี่มาอยู่สวัสดิ์ที่มันคำเด้อไม่ต้องเป็นห่วงเป็นหามน้องต้องมาบ้านวันนี้ลูกหลานตันเต้าจะพอจะคอยเอาบอกว่าหอเฮียนเรียนดาวบอกว่าอะไรนะกรรมเขต บอกว่า เออ แม่ แม่พันนี้เด้อเนาะนี่ก็ขอคือแม่เจ้าเออลูกหลานตันเจ้าจะพอจะขอจะเลี้ยงจะดูเอาให้กัน เออบาเดียวนี้ตู่ก็มีขันคำใบเนื้อมีคอน้ำกำกินมีที่เพียกยังมีเขียงยาพายมีแตงแข่งซบแข่งบานมาปูเล็กไว้อ้อยมีตังสายต้อยและสั่งมันคำมีตังเข้าน้ำโภชนะอาหารอันใดก็มีอยู่นี่พร้อมพร้อมบริบาลบาเดียวนี้จักจงเจ้าเสือไปหาน้ำมีที่กินกินนอกขอบพระจักรวาลวันเดิมวันนี้พระญาวิชวันใจผูกข้ามาตัดใส่หัวแสมยากันวันนี้ละได้มาแบ่งข้าวตอกดอกไม้กันวันนี้ละเออต่างคนต่างเป็นหนุ่มต่างคนต่างเป็นสาวแล้วเนอะวันนี้เนอะเออบาเดียวนี้คือดวงจิตวิญญาณของปกกำไสไปอยู่สวัสดิ์ที่มันคำมาต้องเป็นห่วงเป็นหามละ
ไปเลยแค่โม่เพิ่นก็จะไปไล่อยู่ก็
ต่างคนต่างเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนอะเนอะ อ่ามาอยู่กันละขอคือไปอยู่สวรรค์ที่มันคำบอกว่าหอเฮียนเรียนดาวบอกว่าอะไรนะก็มาเก็ตบอกว่าเออแม่สุนีเนอร์เดี๋ยวนี้ลูกตันตันเจ้าจะพอจะขอจะเลี้ยงจะดูเอาวันนี้พญาบิชวนใจผูกขามาตัดใส่หัวสามีกันวันนี้ละ เออต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างคนต่างเป็นสาวละ พุทธมะวาเทถทัตทิระสามาธรรมสาลีปุโรตัตวาทุบิกาโลโตคัสโสโนปันสัมนราชาชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังละอะวะกะพะโสปิตินี่แหละคือขันแก้วยักษ์ได้มาเพียวมาจางเทสูได้ฮักได้แตกแยกออกจากกันต่างคนต่างเป็นหนุ่มต่างคนต่างเป็นสาวฮือดวงจิตวิญญาณของปอกกำไซเนอร์เออฮือไปอยู่สวรรค์วิมานคำมันมาต้องเป็นหงเป็นหามจังต้องตั้งมันแล้วบอกว่าหอเย็นเดือนหนาวบอกว่าเรนนากรรมเขตบอกว่าแม่สุนีวันนี้เด้อลูกจันตันเต้าจะพอจะขอจะเรื่องจะดูว่ามันต้องเป็นหงเป็นหามะต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ววันนี้พระยาวิชวนใจผูกขามาตัดใช้ผัวเสียเมียกันวันนี้ละ เอออมตีปาสหะมังสะนี่ระดับสันกากูนี่ว่าบับลกขึ้นเป็นปะปีไฟสรีกันใจกูฉันนี่ปรับยังสีมาจูระดาวกีเตียนตาปรับเปลี่ยนมาร้อยเอ็ดภาษากูยังปรับได้แต่บนฟ้าเหรียญน้ำแผ่นดินกูลิ้นกูก็เป็นน้ำก็กลางกูนี่ก็เป็นน้ำไม่ใหญ่กูจะไปเอาน้ำท่วมหัวยีตายปาลิ้นกูดับติดใต้บนฟ้านี่กูเป็นอสหพุทธเจ้าสวะฮะโอมปิสรัมแผ่นดินน้ำหมายว่าว่าแฉละคนนี้ตัวไม่มุตันตั้งฝีมาฝีกินฝีจะเย็นมาตั้งฝีอย่างไรตรงนี้ไปให้ตั้งฝีกลุ่มพันยาไรอันเตียวอย่างง่ายตรงรีบอยู่บนอสหปัตโตโอมปัตโตเพสะสุหะจักวริโสพุทธมังคราชปะสุหะเอติจำเฮสังพุทธิคานาไม่สังสวหาย โอมสโลมสะเหเหก็เป็นตโตบริโสตัสสะสัพตาเหรอโอมนะโมจาญาจัตโสสหะหันตรามายังพดังตัสสะเสโตบนานังมัสยังตัสสะเสโตบนานังเออวันนี้พญาวิสวนใจกูมาตัดบบันบัดใจเจนได้ไก่ปูตรงตัวนี้มันบัดโตปิตาอาปิขันถูกกับจักคนนี้ซ้ำเดี๋ยวนี้บัดนี้มันยังหีหมูอยู่ในพักเรือสูบเจ้าเอาจากกันมันปีตาจอดอมจุดจัดอมสวหาจาก เดี๋ยวนี้บริหมูกยักยักนี่มันยังผู้สีหีหมูจะหามกลางหมูจะพักเรือสูจากกันแม่น้ำใช้เขาแลกกันตะบักฟันกันเพื่อแข็งก็มาหักกันแต่โอจะอมยักขะยักโขตัสสะพุทโธพุทธังปัจจขมะอมธัมโมธัมมังปัจจขมะโอมสังโฆสังฆังปัจจขมะสละโมขังตัสสะมรณังโอมพุทโธพุทธังปัจจขะธัมโมธัมมังปัจจขะโอมสังโฆสังฆังปัจจขะสละโมขังตัสสะมรณังวะกะญาโตตาพุทธะกบเนเสทะทะโตนะโมสารพะสะโอมพระมณีเยมติสวยกุลกุลยังยังตะมเมตระสะอุตุระสามิเกสาตัสสิญาสติอสุวะตาตันตาอยิโตวัตุมัตนะโมตัสตัสโมนะนะโมตัสสะ ทำชกไปก่อน
โมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธรรมะอกุศลธรรมะนิยธรรมะปัจจุบันนาลัมมนาธรรมะหัสตธรรมะปะหิปะหินาลัมมนาธรรมะ
เกียรตินะครับ เอามาถึงหมดเลยครับไทย ครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้ารูปที่สองพิจารณาผ้าไตรเปิดนะครับ ครับเรียนเชิญอาจารย์โกศลสัตย์ชาตินะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่นนะครับข้าราชการบำนาญเชิญคุณสมศักดิ์บุตรดีนะครับข้าราชการบำนาญ สำนักงานเกษตร อำเภอสบปราบนะครับเนาะ ครับเรียนเชิญอภินาคอุดกันทานะครับ พี่น้องทั้งหมู่ห้านะครับเรียนเชิญครับแดงนะครับ เรียนเชิญเชิญครับ เรียนเชิญปอการคำเสนนะครับจากพี่น้องทั้ง เรียนเชิญ คุณเกษมเตยานะครับ นะครับ ครับเรียนเชิญคุณทองพูนปัญญานะครับจากพี่น้องทั้ง บ้านอ้อเหมือนกันนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณสุเมธใจเมืองมูลนะครับจากพี่น้องอุทาคำนะครับ จากเสริมงามเนาะ ผู้ช่วยการ การดาสอนพรหมนะครับจากเสริมงาม เรียนเชิญคุณบุญยังศรีคำชุมนะครับจากพี่น้องจากห้วยหล่อนะครับเรียนเชิญครับ ห้วยหล่อนี่อำเภอเมืองเนาะลำปางนะครับ เรียนเชิญพ่ออินสอนทิศกุลนะครับพี่น้องจากเสริมงามนะครับ เรียนเชิญพ่อเม็ดเทพแสนนะครับจากเสริมงามนะครับ เรียนเชิญพ่อบุญทรงคัดภาพนะครับญาติพี่น้องจากนาปาบครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่อกองแก้วบุตรดีนะครับประธานผู้สูงอายุ บ้านนายางหมู่ห้านะครับเราเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพ่ออำนวย ตาปัญญานะครับจากพี่น้องจากนาไม้แดงนะครับ จากพี่น้องจาก โรงเรียนชุมชนตำบลนายาง
จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุป
วัตถุมาในงานฌาปนกิจของพ่อกำชัยนะครับ ลำปางนะครับเรียนเชิญครับ ครับท่านต่อไปเรียนเชิญสหกรณ์การเกษตรสบปราบนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณหมอกัญญาถาวงศ์นะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุ
ส่งตัวแทนมาเลยเนาะ ครับทุนที่สี่เป็นของโรงเรียนชุมชนตำบลนายางนะครับ เชิญเลยครับ ตัวแทนนะครับเนาะทางคณะครูส่งมาหนึ่งท่านนะครับมารับ ทุน พัฒนาตอนแรกเราก็ได้ในงานศพจำนวน หกพันสามร้อย บาท ได้รับค่าสวัสดิการกับพวงหรีดส่วนที่เหลือนะครับจำนวนร้อยบาทมอบสวัสดิการนะครับให้เจ้าภาพนะครับเนาะบันทึกภาพไว้เห็นเนาะ ครับอันนี้เป็นกองทุน ขององค์การบริหารส่วนตำบลนายางนะครับเป็นตัวแทน ทอดพระไตรมหาบังสกุล เรียนเชิญครับ
ระวังระวัง เหล็กนะ ระวังเหล็กนะหนึ่งระวังเหล็กนะ
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บันไดลืมมา ลงให้ลงให้ลงให้
ครับขณะนี้ก็ท่านนายกได้นำญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับไปวางดอกไม้จันทร์นะครับ ประกอบพิธีทางศาสนานะครับ และขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลามา ให้เกียรติ เป็นการไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ฮือปอกำชัยชัยวงศ์สิงห์นะครับ กบุญใดกุศลใดปอกำชัยชัยวงศ์สิงห์ได้รับในภพหน้าจะใดก็ขอให้บุญนั่นกุศลนั่นจงย้อนร้อยถอยหลัง มา ปกปักรักษาญาติพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แม้หากว่าท่านจะเดินทางกลับบ้าน จองเคหสถาน ก็ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านและขอสวัสดีครับ เก็บ เส้นเก็บอะไรอย่างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเก็บไว้ที่ศาลาเก็บ ของบ้าน
เป็นศูนย์รวมใจภาคี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลสพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ ให้